สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ SimpleDays วันธรรมดาที่ไม่ธรรมดานะครับ วันนี้เราพามาตะลุยกันที่ญาจางเวียดนามนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะพาไปทานอาหารที่ร้านไหนบ้าง พาไปเที่ยวที่ไหนบ้างนะครับ ติดตามรับชมในคลิปได้เลยครับ ตอนนี้นะครับเราเช็คอินที่รีสอร์ทของเราเรียบร้อยแล้ว แล้วก็การเดินทางไปที่วินเพอร์แลนด์เนี่ยนะครับ มันมี สอง วิธีให้เลือกด้วยกันนะครับ มีวิธีเรือ แล้วก็มีกระเช้านะครับ ซึ่งวันนี้เราเลือกเป็นเดินทางโดยกระเช้าครับ กระเช้าก็จะหน้าตาแบบนั้นเลย ส่วนใครที่เลือกไปทางเรือก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ สำหรับคนที่พักบนเกาะเนี่ยนะครับ มันก็จะมีส่วนลดค่าเข้าสวนสนุกให้ด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เฉพาะลูกค้าที่พักบนเกาะ แล้วก็คนที่พักบนเกาะเนี่ยจะสามารถใช้บริการกระเช้านะครับ กี่รอบก็ได้กี่เที่ยวก็ได้นะครับ กระเช้าเนี่ยจะปิดสี่ทุ่ม ส่วนเรือเนี่ยจะวิ่ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย คือถ้าเกิดเราอยากจะกลับเข้ามาที่ฝั่งยาจางเนี่ย เราสามารถนั่งเรือไปกลับได้ทั้งคืนนะครับ แต่ว่าเรือจะออกทุกทุก สามสิบ นาทีนะครับ ถ้าเกิดใครอยากมาเที่ยวก็มาลองดูกันว่า สะดวกแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นกระเช้าไปที่เกาะแล้วเดี๋ยวเราเก็บภาพบรรยากาศตอนที่เราข้ามกระเช้ามาให้ดูครับ
เมื่อเราข้ามมาถึงตัวเกาะนะครับ ทุกการผ่านประตูเนี่ยเขาจะใช้ระบบสแกนใบหน้าทั้งหมดเลยนะฮะ เสร็จแล้วเราก็แจ้งชื่อโรงแรมที่เราพักกับพนักงานไปนะครับ แล้วก็เขาก็จะมีจุดให้นั่งรอรถ buggy ของทางโรงแรมมารับนะครับ วันนี้เนี่ยเราพักกันที่โรงแรมวินเพอร์รีสอร์ทนะครับ ก็รถ buggy มารับแล้วก็ไปส่งเราที่โรงแรม เดี๋ยวไปดูบรรยากาศที่โรงแรมกันครับ ตอนนี้นะครับเรามาถึงที่โรงแรมกันแล้วนะครับ บรรยากาศก็สวยงามประมาณนี้เลยครับสระว่ายน้ำใหญ่ๆมาก ใครมีเด็กๆมานี่น่าจะต้องชอบมากๆเลย แต่ว่าอากาศที่นี่เนี่ยครับมันค่อนข้างเย็นนะครับ ลมมันเย็นก็เวลาเล่นนงเล่นน้ำอาจจะต้องดูแลสุขภาพกันนิดนึง ส่วนทะเลเนี่ยสวยมากเลยครับ น้ำใสหาดทรายขาวสะอาดละเอียดเลยนะครับ และนี่ก็เป็นหน้าตาของเมนูอาหารของทางโรงแรมที่เรามาทานมื้อเที่ยงกันในวันนี้ครับ มาถึงห้องพักของเราในวันนี้นะครับ ก็เป็นห้องประเภท Deluxe นะครับ ก็ เอ่อ ตัวห้องเนี่ยมี Facility ให้ครบ ทุกอย่างตามแบบฉบับของโรงแรม ห้า ดาวนะครับ มียันที่รีดผ้าแล้วก็เตารีดให้เราด้วยนะครับ ส่วนมินิบาร์ของทางห้องพักของเราเนี่ยทานฟรีทุกชิ้นนะครับ และนี่ก็คือบรรยากาศของชายหาดของโรงแรมเรานะครับ ช่วงเวลาประมาณ หกโมงเย็นเนี่ย อากาศเย็นสบายนะครับ แล้วก็แสงเนี่ยค่อนข้างสวยเลยครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะพาไปทานอาหาร เอ่อ เป็นร้านอาหารจีนแห่งเดียวบนเกาะนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าหน้าตาอาหารของเราจะเป็นยังไง
ตัดมาที่ตอนเย็นนะครับเมื่อช่วงบ่ายก็หนีไปนอนมาเพราะว่าเมื่อเช้านี้ตื่นแต่เช้าเพื่อไปสนามบินนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่ร้านอาหารจีนนะครับ เป็นร้านที่โรงแรมเราเนี่ยแนะนำมานะครับ ก็ทางโรงแรมมีรถบักกี้มารับนะครับ จากโรงแรมบริการรับส่งฟรีนะครับ แล้วก็ที่ร้านนี้เนี่ยมีที่เรียกว่า Imperial Club นะครับ เป็นร้านอาหารจีน มีติ่มซำนะครับ มี เมนูอาหารหลากหลายนะครับ แล้วก็ยังมีเอ่อคาราโอเกะแล้วก็โบว์ลิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันครับว่าเมนูอาหารจะเป็นยังไง แล้วก็ราคาเท่าไหร่บ้างครับ
ที่เห็นกันอยู่ตอนนี้นะครับก็คือหน้าตาของเมนูของทางร้านที่เรามาทานกันมื้อนี้นะครับ จะเป็นเมนูที่ให้เลือกจากใน iPad เลยนะครับ แล้วก็ผมมีข้อมูลเพิ่มเติมมาให้ทุกๆท่านอีกนิดนึงนะครับ ถ้าเกิด มาพักบนเกาะนะครับ มันก็จะมีบริเวณที่ขายอาหารนะครับ อยู่ตรงบริเวณท่าเรือเราสามารถนั่งรถบักกี้ฟรีจากโรงแรมเรา ไปเลือกทานที่ท่าเรือก็ได้นะครับ เท่าที่ผมเห็นเนี่ยมี เค เอฟ ซี ด้วยแล้วก็มีร้านอาหารหลากหลายประเภทให้เลือกทานกันเลยครับ
ก็ เสร็จไปเรียบร้อยแล้วครับสำหรับร้านอาหารจีนบนบนเกาะวินเพอร์แลนด์นะครับ อาหารรสชาติดีนะครับ หลายเมนูทำมาได้ดีเลยเมนูติ่มซำอร่อยนะครับ แล้วก็พวกเมนูข้าวผัดอย่างเงี้ยอร่อยเลยเป็ดปักกิ่งก็อร่อยราคาคุ้มค่าด้วยครับ แล้วก็ insert ภาพให้เห็นนะครับว่าแต่ละอย่างที่เราสั่งมามีราคาเท่าไหร่บ้างนะครับ ใครที่สนใจอยากจะมานอนพักบนเกาะนี้ก็มาลองตามรอยมาชิมกันได้ หรือว่าถ้าใครเคยมาทานอาหารบนเกาะนี้แล้วก็มีร้านแนะนำก็มาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ ขอบคุณมากครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาสรุปวันกันนิดนึงนะครับเอ่อเป็นวันแรกนะครับที่เราเดินทางจากดอนเมืองมาที่ญาจางนะครับ ก็ flight ที่เรามาเนี่ยเรามา flight เจ็ดโมงห้าสิบห้านะครับ เครื่องบินลงเนี่ยประมาณเก้าโมงครึ่งนะครับ แต่ลงมาเนี่ยปัญหาที่เราเจออย่างแรกเลยก็คือ ตรงตมเนี่ยแถวมันยาวมากเลยครับ เราใช้เวลาอยู่ที่ตมเนี่ยกว่าจะผ่านด่านกว่าจะได้สแตมป์เข้าเมืองมาเนี่ยประมาณชั่วโมงหนึ่งได้นะครับ แล้วก็ลงมารับกระเป๋ามาถึงก็ เข้าห้องน้ำห้องน้ำก่อนที่จะเรียกแกร็บเดินทางมาที่ ท่าเรือวินเพร์ลนะครับ เพื่อขึ้นกระเช้ามาที่เกาะนะครับ แล้วก็ พอขั้นตอนการเช็คอินก็ไม่ยุ่งยากอะไรพนักงานก็บริการดีนะครับ มาถึงมี welcome drink เป็น ชามะนาวนะครับเป็นชามะนาวให้เราดื่มระหว่างนั่งรอพนักงานก็มาบริการให้ถึงโต๊ะที่เรานั่งนะครับ แล้วก็มีการ หลังจากที่เช็คอินเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเขาก็มีการพาเราไปสแกนใบหน้านะครับ เพื่อใช้ในการเข้าออกจุดต่างๆ ของทางโรงแรม แล้วก็ทางกระเช้าหรือว่าเรือนะครับ ที่เรามาเนี่ยมันเป็นวันที่ เก้า มกรานะครับของปี สองพันยี่สิบห้า เป็นต้นปีเลย ก็มาอัปเดตให้ดูนะครับ เรื่องราคาของอาหารต่างๆ ก็น่าจะได้เห็นกันไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับ หลังจากเราทานอาหารเช้าเสร็จ เราจะเข้าไปที่สวนสนุก Vin Wonders นะครับ ก็ ผู้ที่พักบนเกาะเนี่ยนะครับ จะ มีสิทธิ์ซื้อบัตรเข้าสวนสนุกในราคามีส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับผู้ใหญ่ แล้วก็สำหรับผู้ที่มีอายุ เอ่อมากกว่า หกสิบ ปีนะครับ จะได้รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สำหรับเด็กนะครับ ต่ำกว่า สี่ ขวบฟรี สี่ถึงสิบเอ็ด ขวบจะเป็นราคาเด็กนะครับเรามาในช่วงหลังปีใหม่เนี้ยบรรยากาศเนี่ยดีมากเลยนะครับ ตอนนี้อากาศลมเย็นแบบโอ้โหลมพัดอยู่ตลอดเวลาเลย ตอนนี้เรามานั่งกันอยู่ที่บาร์ของที่โรงแรมนะครับเอ่อโรงแรมของเราก็คือ เอ่อวินเพร์ลรีสอร์ทนะครับ เป็นโรงแรมระดับ ห้า ดาวเลยครับ กว้างขวางใหญ่โตสระว่ายน้ำของโรงแรมเนี่ยใหญ่มาก แล้วก็มีเครื่องเล่นสำหรับเด็กๆน้องๆเนี่ยเยอะแยะเลย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเล่นทางน้ำนะครับ แล้วก็เป็นของเล่นที่เป็นเอ่อ kids zone kids club ต่างๆนะครับ รวมไปถึงพวกฟิตเนส ห้องอาหารต่างๆของโรงแรมก็มีนะครับ รวมไปถึงบุฟเฟ่ต์มื้อกลางวันแล้วก็มื้อเย็นนะครับเอ่อมีให้เลือกทั้งสองมื้อ ส่วนอาหารเช้าเนี่ยก็เป็นบุฟเฟ่ต์อยู่แล้ว พรุ่งนี้ก็เดี๋ยวก็ลงมาทานกันตามปกติ ส่วนตัวห้องพักก็สะดวกสบายนะครับ อุปกรณ์มีให้ครบครัน เตียงนี่ดูดวิญญาณมาก ผมลองนอนไปแล้ว เอ่อหลับไปประมาณชั่วโมงนึงนี่แบบผมไม่อยากตื่นเลยอยากนอนต่อแต่ว่าเวลามันเย็นแล้ว เราก็ต้องลงมาทำกิจกรรมกันนะครับ ทะเลที่นี่ก็สวยงามคลื่นสูงนะครับถ้าใครจะมาเล่นน้ำทะเลก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ แล้วก็รวมถึงเด็กๆบุตรหลานด้วย เพราะว่าคลื่นที่นี่ค่อนข้างสูงเลย ก็เดี๋ยวยังไง พรุ่งนี้มารับชมกันต่อว่าเราจะพาไปดูอะไรกันบ้างนะครับ ยังไงก็ติดตามช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เดี๋ยวพบกันพรุ่งนี้ครับ ขอบคุณครับ